ครับสวัสดีครับสวัสดียามแลงครับพี่น้อง ป้าฟาร์มครับ ที่เปิดราคางัวแม่ลูกครับขาย ออกขายขาดทุนแล้วครับกันอยู่น้ำหลายมือครับนี่ครับ แม่ลูกก็ครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับลูกตัวที่สองครับใส่เครื่องดำเครื่องโบดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตรงเลยครับ รับประกันแข้งขาให้ครับ เดือนหนึ่งครับพี่น้องนี่ ผมที่เปิดแยกนับนะครับมื้อนี้เด้อก็มีผู้ถามแยกมา ก็เปิดลูกหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะลูกก็สิ พอเท่านมได้แล้วล่ะมันถีบอกแล้วครับอยู่คนละหม่องครับพี่น้อง ลูกสาว สาวแดงเข้มครับ เลี้ยงน่าเจ็บอยู่หรอก แยกให้ผู้มีทุนหน่อยงบหน่อยครับ ครับลูกสาว สาวหกเจ็ดเดือนสีแดงดีใหม่ดีได้เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้อง แม่ลูกนี่เปิดไว้หมื่นหกแล้วนะครับเอาออกไปครับพี่น้องเด้อ หมื่นหกพันเด้อครับก็เป็นแม่ลูก นี่ครับ ปืนลึกน้ำแต่ลางย้อนโอนโทษครับ สีดีครับเครื่องดำเครื่องบดคอขาดำครับ พี่น้องตำรวจครับเครื่องดำปื้อๆครับ ครับ งามครับงอหน่อยตัวนี้ครับ ความสูงกับเก้าสิบเซนเมตรแล้วล่ะครับเบิ้งแล้ว เทียบแอวแล้วล่ะ กันเปิดตาลูกนี่ เจ็ดพันหาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กันแม่นี่ หมื่นพันเด้อครับหมื่นหนึ่งพันกันแม่มันครับ กันผู้อยากแยกครับ อันละกันแม่ลูกเลยหมื่นหกครับนั่นละ เอาไปเลี้ยงครับ เอาทุนบ่หลายเอาไปเลี้ยงกินหญ้าครับนี่งาม หูดีซ้ำพี่น้องโอ้โห กินหญ้าอยู่เดี๋ยวนี้พอไปอยู่น้ำแม่ดิครับ หูดี เจ็ดพันหาเด้อครับเนี่ย ราคาถูกๆให้พี่น้องไปพร้อมส่งเลยครับตัวเดียวผมก็ส่งให้ครับ บ่ได้ว่าเอาสี่ตัวหาตัวสามตัว ตัวเดียวก็ส่งครับ นั่นแหละเบิ่งเลยครับ อันนี้มาเบิ่งคมที่สองครับ อยู่คนละหม่อง ไปครับไป คมที่สองนี่แม่ลูก สีเหลืองเม็ดข้าวเปียกสีเหลืองบดครับ แต่ตัวนี้มันได้ลูกแรกแล้วครับได้สดลูกแรก เครื่องดำเครื่องบดครับ แม่ก็มีสิทธิ์รุ่นล่ะครับ อาจสิทับมาแล้วก็บ่ฮู้มันมีพอพันธุ์ครับ มันเหลี่ยมไหมครับพี่น้องมันเครื่องดำปื้อๆนะครับ ผูกหางใหญ่ดีครับ ลำใหญ่ลำยาวดีความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ สดๆเที่ยงดีครับพี่น้อง ต้องนมดีนมซีบ่มีติง คมนี่เปิดไว้หมื่นเจ็ดเด้อครับนี่ อ่ะออกตัวไปเพราะเอาหยังก็บ่ได้หยังครับหูครับพี่น้อง หูดีเที่ยงดีเล็บดี คู่หน้าคู่หลัง ครับเบิ้งลูกครับ สาวโอ้โหหนังอยู่ปวดครับ ครับ นี่ ลูกสาวเหรอครับ หกเจ็ดเดือนกันนี่แม่ก็ เริ่มทีบอกแล้วที่ครับผมกินนมอยู่บางเที่ยงนี่แม่ก็บ่อยากให้กินแล้ว นั่นแหละเด็กมาเฟี้ยเฮาครับ นี่เครื่องดำเปื้อกันก็เปิดตะลวกก็ เก็บปัญหากันเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเลย ครับนี่ ครับ แม่ลูกเงินเจ็ดครับ อันแม่นี่ เงินสองครับนี่ ผู้ใดอยากไว้ไปรุ่นผมว่ามันติดท้องเลยผมว่ามันเหลี่ยม อาจจะฟุกๆเลยครับเอาไปนี่หมื่นสองด้วยครับถ้าแม่มัน ครับแม่นี่อันอีแดงนี่หมื่นเอ็ดครับ นั่นละ นี่คือขายราคาออกตัวไปเลยครับนี่ว่าได้ยังหรอกครับ มันไกลนี่น้ำมันกินเบิด ความทรงเลยครับ นั่นละ แม่ลูกนี่หมื่นเจ็ดครับแต่เอาแตะลูกนี่เจ็ดพันหา อันแม่นี่หมื่นสองครับ ครับมักนี่ทุนหัวปลาไหลแยกให้เลยครับพี่น้องเนี่ย ครับ นั่นละ เอา สิบ่ยาวหรอกครับ ถ่ายหลายคลิปแล้วครับผม นี่แหละหมื่นเจ็ดพันผมว่าสุดคุ้มนะซื้อสองรุ่นสามนี่ไหม ครับ ครับผมเนี่ยอย่างว่าเสียแต่เฮาดิ ครับ โอ้พี่น้อง เอา ครับพี่น้อง ด่วน อย่างนี้เหมือนเดียวครับนี่ แม่งัวครับเนาะ เรื่องง่ายจังง่ายบ่ได้โผกที่ครับปล่อยเลยครับโอ้โห เอาใส่ยาในผู้ใดมียาอะไร ครับผม อ้าว ครับขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ